คุณเมลครับขอบคุณมากที่มาทำรายการกับเรา ก่อนอื่นคุณเป็นยังไงบ้าง
ดีครับและยินดีที่ได้กลับมา สวัสดีครับทั้งคุณเองและเจ ดีใจที่ได้อยู่กับคุณทั้งสอง
ขอบคุณมากครับ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับเกี่ยวกับซีรีส์เปิดเผยตำนานนี้ และ EP นี้ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ หรือครั้งนี้และตอนต่อๆไปคุณวางแผนที่จะพูดเรื่องอะไรบ้าง
อย่างน้อยตอนนี้นะครับ โอเคผมคิดว่าประเด็นหลักซีรีส์นี้คือ เราจะดูว่าจุดเริ่มต้นของศาสนาอิสลามเชื่อมโยงกับศาสนาโซโรอัสเตรียนอย่างไรบ้าง และอิสลามขยายตัวอย่างไรเมื่ออิสลามเคลื่อนไหวในเปอร์เซีย อิสลามไม่ใช่ว่าไม่ได้โต้ตอบกับศาสนาที่อยู่ที่นั่น และซึมอะไรๆเข้ามาไม่น้อยจากที่นั่น และเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าเมื่อก่อนศาสนาเคยเป็นอย่างไรมันทำให้ศาสนาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และกลายเป็นสิ่งที่มันเป็นวันนี้ เราจะคุยเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆครับ มีข้อมูลที่น่าตกใจครับ
วิเศษมากแล้วเรื่องแรกที่คุณอยากจะพูดถึงเป็นพิเศษ ในตอนนี้คืออะไร
โอเคครับ ตอนนี้เราจะไปดูที่มาของชื่อซัมซัมครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกจริงๆที่คุณจะได้ยินเรื่องนี้ เราศึกษาเรื่องซัมซัมมาแล้วในมุมที่แตกต่างกัน ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยข้อนี้ อ้างอิงจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อ 14 ซึ่งจะเป็นแนวทางให้ผมกับข้อมูลต่อไปทั้งหมด ห้ามท่านทั้งหลายติดตามพระอื่น ซึ่งเป็นพระของชนชาติทั้งหลายที่อยู่ล้อมรอบท่าน สิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือศาสนาอิสลามได้รับเอาแง่มุมต่างๆของศาสนา ซึ่งมีเทพเจ้ามากมาย ในมุมมองของคริสเตียนมีพระเจ้าองค์เดียว ดังนั้นพระเจ้าอื่นๆ จริงๆแล้ว จึงเป็นเทพเจ้าจอมปลอมอาจจะเป็นปีศาจก็ได้ นั่นคือมุมมองที่ผมจะอธิบาย เรื่องเล่ามาตรฐานอิสลามเล่าถึงความเป็นมาของบ่อน้ำซัมซัมผมจะไม่เล่ารายละเอียดเรื่องนี้หรอก แต่เป็นเรื่องราวคุ้นหู ฮาก้าและลูกของเธอวิ่งขึ้นลงมองหาน้ำอยู่แล้ว มีน้ำพุมหัศจรรย์ปรากฏอยู่ต่อหน้าเธอแล้ว เธอก็พูดตามที่เขาเล่ากันว่าโซเมโซเม ซึ่งเขาว่าหมายถึงให้หยุดไหล และนี่เป็นที่มาของชื่อซัมซัมมีปัญหาอยู่หลายประการกับเรื่องนี้ พระคัมภีร์กล่าวว่าเขาถูกไล่ไปจากเบเออร์เชบาไม่ใช่มักกะ คุณสามารถดูได้ในปฐมกาลบทที่ 21 ข้อ 14 นี่เป็นปัญหาหลักประการแรก ประการที่ 2 คือคำอธิบายว่ามันมาจากโซเมโซเม ที่แปลว่า ให้หยุดไหล ก็ไม่สมเหตุสมผลเลย คนหิวน้ำจะขอให้น้ำพุหยุดไหลทำไม ไม่สมเหตุสมผลเลยนะผมว่าสำหรับผมมันก็มักจะแปลกอยู่เสมอ ผมคิดว่าคำอธิบายนี้เป็นบทเริ่มต้นอย่างหนึ่งที่เหมาะ เพราะอย่างน้อยมันก็อ้างถึงน้ำ แต่ผมคิดว่านี่ไม่ใช่ที่มาของชื่อซัมซัมที่แท้จริง นี่คือเรื่องที่มาที่เขาอยากให้มี ดังนั้นผมจะเสนอว่าที่มาที่แท้จริงของชื่อพัวพันกับการนับถือพระเจ้าหลายองค์โดยตรง จึงพัวพันกับปีศาจด้วย สดุดีบทที่ 96 ข้อ 5 กล่าวถึงพระทั้งปวงของชนชาติทั้งหลายเป็นรูปเคารพ แต่พระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ มีพนักงานคนหนึ่งที่ค้นพบเรื่องนี้ นี่คือแหล่งที่มาจากกลางศตวรรษที่ 8 ซึ่งทำให้เรารู้เบาะแสสำคัญ แหล่งข้อมูลคนจีนนี้มีชื่อว่าดูวัน ซึ่งเขาเป็นนายทหารคนจีน เขาเป็นเชลยศึกในปีคริสตศักราช 751 ช่วงเวลาที่พวกอาบาซิดกำลังจะยึดอำนาจ และเขาได้มีส่วนร่วมในการต่อสู้ทลัดระหว่างกองทัพของไทยเยหรือดาชีและตัง เขาได้รับการปฏิบัติต่อเชลยอย่างดี และใช้เวลา 11 ปีเดินทางรอบลิแวนและแอฟริกาตะวันออกก่อนเดินทางกลับไปยังประเทศจีน และเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์การเดินทางของเขา ดังนั้นเขาจึงเป็นสายตรงซึ่งมีประโยชน์มาก เขาเขียนหนังสือชื่อบันทึกการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นงานเขียนที่หายไปเกือบหมดเลย โชคดีนะครับ มีสารเพียงไม่กี่หน้าที่เหลืออยู่เป็นภาษาตองกาเล่มที่ 192 และ 193 เป็นสารานุกรมรวบรวมโดยลุงของเขาดูอยู่ เขาบอกว่าเขาเขียนเกี่ยวกับสถานที่ที่เรียกว่ามูเลน ซึ่งเชื่อกันว่าอยู่ในแอฟริกาตะวันออก หลังจากข้ามเข้าสู่ประเทศภายใน จะมีประเทศที่มีภูเขา ประเทศที่รวบรวมความศรัทธาหลากหลาย ที่นี่จะมี3ศาสนาเรียกว่าดาชีฟูลินและซิมซิม พวกซิมซิมเขาร่วมประเวณีระหว่างพ่อลูกหรือพี่น้อง และเนื่องจากเรื่องนี้ถือเป็นคนเลวร้ายที่สุดในบรรดาคนป่าเถื่อน คุณอาจจะเดาบางกลุ่มชนได้ ชาวดาชีคือคนไทยเยหรือคนอาหรับถือศาสนาอิสลามยุคแรก ฟู่หลานหมายถึงชาวโรมันตะวันออกถือศาสนาคริสต์ และชาวซิมซิมถือศาสนาโซโรอัสเตรียน ในศตวรรษที่ 6 ชาวเปอร์เซียได้ยึดครองประเทศเยเมนในปลายศตวรรษที่ 6 และต้นศตวรรษที่ 7 ดังนั้นลัทธิโซโรอัสเตรียนแพร่กระจายไปยังแอฟริกาตะวันออกอันเป็นผลมาจากความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับเยเมน ตอนนี้คุณอาจเห็นความคล้ายคลึงกันระหว่างซิมซิมและซัมซัม จะคล้ายยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ในแง่เฉพาะซิมซิมหมายถึงชาวโซเรียสเตรียนแห่งเปอร์เซีย แต่ในวงกว้างหมายถึงคนต่างศาสนาโดยทั่วไป นักวิชาการอิสลามเห็นพ้องด้วยไหม พวกเขาเห็นความเชื่อมโยงระหว่างซิมซิมและโซโรอัสเตรียนไหม แหล่งข้อมูลอิสลามในยุคแรกๆ ใช้ศัพท์ภาษาอาหรับซัมซามาและซามาซีมาเพื่ออ้างถึงพิธีทางศาสนาโซโรอัสเตอร์และชาวโซโรอัสเตรียน ศัพท์นี้ได้มาจากเสียงเหมือนเสียงละหมาดและคัมภีร์อเวสตาของนักปราชญ์ นั่นคือที่มาของคำนี้ แหล่งนี้ก็กล่าวเหมือนกัน ซัมซัมมา เสียงสับสนของฟ้าร้องอันห่างไกล แต่ใช้กันอย่างแพร่หลายในแหล่งข้อมูลประวัติศาสตร์อิสลามสำหรับพระของพวกนักปราชญ์ที่ท่องและออกเสียงคำละหมาดและคัมภีร์โซโรอัสเตรียนที่ฟังแล้วแก่หูชาวอาหรับทำให้เกิดเสียงหึ่งๆที่ไม่ชัดเจน และที่นี่มีการอ้างอิงถึงอันตอบริด้วย ในอันตอบริ 1042 จะมีสัมสธมาของเฮอร์บาร์ตซึ่งเป็นพวกพระของโซโรแอสเตรียน เขาจะพูดถึงมูซัมซิมหรือผู้นับถือศาสนาโซโรอัสเตรียน ซัมซามาหมายถึงพิธีทางศาสนาโซโรอัสเตรียน และสมาซิมาหมายถึงพวกนักปราชญ์โดยทั่วไป มันค่อนข้างชัดเจนว่าซัมซัมมาจากที่ไหน เป็นการอ้างอิงถึงศาสนาโซโรอัสเตรียน และที่นี่อัตอาบาริเองก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย หนังสือเล่มที่ 5 ของอันตอบาริ จะเห็นคำว่าซัมซัมมาในศาสนาโซโรแอสเตรียน ในเชิงอาจจะมีคำว่ามูซัมซีมุม ซึ่งเกี่ยวข้องกับพิธีรีตองศาสนาโซโรอัสเตรียน แล้วก็มีเรื่องนี้ด้วย ผู้ชายคนนี้อยู่ในกลุ่มนักปราชญ์สมาซีมาแห่งมันฟัต เลยมีหลักฐานเยอะที่จะเชื่อมต่อกับบ่อน้ำซัมซัมนอกจากนั้นยังมีอะไรเพิ่มอีกด้วย มีสถานที่แห่งหนึ่งในเปอร์เซียเรียกว่าซัม หรือเราเรียกที่นี่ว่าอิหร่านใหญ่ จริงๆ แล้วที่นี่มีความเกี่ยวพันมากมาย กับคำว่าซัมในปอร์เซียและกับชาวโซโรแอสเตรียนด้วย เมื่อเจาะลึกลงไปอีกหน่อยปรากฏว่า จริง ๆ แล้วซัมเป็นเทพเจ้าคือเป็นปีศาจซัมเป็นคำภาษาอเวสตาของแนวคิดโซโรแอสเตรียนสำหรับโลก ทั้งในความหมายของแผ่นดินและดิน และความหมายของโลก โลกถูกมองว่าเป็นสิ่งดึกดำบรรพ์ ในประเพณีโซโรอัสเตอร์และซัมเป็นเทพเจ้าองค์รองผู้ซึ่งเป็นสมมติฐานของโลก นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าตกใจ จริงๆ เมื่อเราพิจารณาถึงที่มาของคำนี้อีกเล็กน้อย จะพบข้อเท็จจริงที่ว่าซัมหมายถึงโลกและหมายถึงธรรมชาติด้วย ปีศาจซัมก็ไม่ใช่ปีศาจเดียวที่เกี่ยวข้องกับมักกะ หินดำบนกะบะ ตามที่นักบุญยอนแห่งดามัสกัสกล่าวไว้ มีความเชื่อมโยงกับปีศาจอีกตัวหนึ่งชื่ออโฟรได คนเหล่านี้จะนับถือรูปเคารพและบูชาดาวรุ่งและอโฟรได ซึ่งพวกเขาเรียกตามภาษาของตนว่ากาบา ซึ่งแปลว่ายิ่งใหญ่ จนถึงสมัยของเฮอร์คิวลิสพวกเขาถือเป็นผู้นับถือรูปเคารพที่ยิ่งใหญ่ หินก้อนนี้ที่พวกเขาพูดถึงคือหัวของอโฟรไดที่พวกเขาเคยเคารพสักการะและพวกเขาเรียกว่ากาบาด้วยซ้ำ ทุกวันนี้ยังสามารถเห็นรายละเอียดร่องรอยการแกะสลักได้ แน่นอนสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้แตกแล้ว บางทีมันอาจจะพังเพราะเขาต้องการให้พัง แต่ไม่ว่าในกรณีใดอโฟรไดก็คือเทพองค์เดียวกันกับเทพวีนัส และยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าลูซิเฟอร์หรือดาวรุ่ง นี่แหละครับ อีกหนึ่งความเกี่ยวข้องที่น่าอึดอัดใจมากกับมักกะ ชาวมุสลิมเชื่อว่าหินดังกล่าวบริสุทธิ์ เดิมแล้วสะอาด แต่กลายเป็นสีดำเพราะบาปซึ่งเหมือนกับลูซิเฟอร์เลย และเราก็มีคำบันทึกของนักบุญยอนแห่งดามัสกัสด้วย เหตุใดท่านจึงถูตัวจูบกอดก้อนหินในกระบะ แล้วบางคนก็พูดว่าอับราฮัมมีความสัมพันธ์กับฮาก้าอยู่บนนั้น แต่คนอื่นบอกว่าเขาผูกอูฐไว้ที่นั่น เมื่อเขากำลังจะถวายอิสอัค ผมเองคิดว่าเรื่องนี้พยายามปกปิดว่ามาจากลัทธินอกรีต ก่อนที่ผมจะพูดข้อสุดท้ายคุณต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นไหมครับ คนใดคนหนึ่ง
ไม่ครับผมหมายความว่ามันสมเหตุสมผลสำหรับผม คุณเจคุณต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นไหม น่าทึ่งครับ เพราะตอนนี้คุณเริ่มประสานที่มาของหินดำแล้วยังนำมันมาใกล้บ่อซัมซัมด้วย เอาละผมอยากจะดูว่าคุณจะจบด้วยอะไร เพราะนี่คือสิ่งที่ส่วนตัวผมสนใจ และที่เราเคยคุยกันเรื่องบ่อซัมซัมและแสดงให้เห็นว่ามันมาอยู่ที่ไหน ไม่ใช่เพียงแต่มีมาก่อนในศตวรรษที่ 8 เท่านั้น แต่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 8 เป็นต้นมา ตอนนี้คุณไปอีกทางหนึ่ง และแสดงว่ามีข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ออกมาจากประเทศจีน มาจากบรรพบุรุษชาวโซรัสเตียน เยี่ยมจริง ๆ เพราะเราจะได้เห็นการบันทึกประวัติศาสตร์ถึงทั้งสองที่นี้ และการค้นพบวัตถุโบราณและก้อนหินเหล่านี้
คุณเมลครับเรามีเวลาประมาณ1นาทีครึ่งถึง2นาที เพื่อจะสรุปเรื่องนี้ โอเคครับ อย่างน้อยอิสลามก็ยอมรับว่าจามารัตเสาหลักเป็นตัวแทนของซาตาน เรื่องนี้ไม่ใช่ความลับใหญ่ เรื่องของเรื่องคือ เขาตั้งใจให้เรื่องนี้เป็นสัญลักษณ์ของการจำลองพิธีฮัจญ์ของอิบรอฮีม ซึ่งเขาได้ขว้างเสาสามเสาถือเป็นตัวแทนของชัยฏอน และการทดสอบสำหรับมุสลิมว่าเขาจะฝ่าฝืนพระประสงค์ของอัลเลาะห์หรือไม่ ชาวอาหรับบูชาหิน การเอาหินเป็นชัยฏอนอาจมีความหมายนอสติกที่ซ่อนอยู่ เป็นการถวายเครื่องบูชาแก่ซาตาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราคิดถึงบริบทที่ก่อวางขึ้น การขว้างเป็นเพียงการบูชาด้วยความกระตือรือร้น ฉะนั้นการทำสัญลักษณ์ของชัยฏอนเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นความคิดที่ไม่ดีนัก การขว้างหินชัยฏอนนั้นหากคิดดีก็ยังมีความหมายคลุมเครือ และอาจมีความหมายนอสติกซับซ้อนมากกว่า การตั้งเสาหลักเป็นตัวแทนชัยฏอน ตามตำราเป็นคำจำกัดความของรูปเคารพ สรุปแล้วผมจะบอกว่าบ่อน้ำซัมซัมเชื่อมโยงกับปีศาจโซโรอัสเตรียนชื่อซัม หินดำ เป็นตัวแทนของอโฟรไดหรือลูซิเฟอร์ และจามารัตเป็นตัวแทนของชัยฏอน ดังนั้นนี่คืออีกด้านของเรื่องราวที่ไม่มีใครพูดถึง แน่นอนนี่คือด้านที่ซ่อนอยู่ เพราะมีพิธีมากมาย เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่อะไรที่มุสลิมส่วนใหญ่จะตระหนักรู้ ครับผมไม่แปลกใจเลย ผมหมายถึงว่านี่คือใจความอย่างแน่นอนว่าใครเป็นผู้ก่อตั้งศาสนานี้ คุณเจครับ ผมจะให้คุณพูดเป็นคนสุดท้าย
ปีศาจ ซาตาน ลูซิเฟอร์ มีแต่สิ่งที่คนไม่ชอบ จะมีแต่คนไม่ชอบคุณเมล เมื่อคุณเริ่มเผยแพร่สู่สาธารณะด้วยข้อมูลนี้ มาดูกันว่าน่าตื่นเต้นแค่ไหนเมื่อมีคนตอบเรา นี่เป็นสิ่งที่ดีมากที่คุณค้นพบ ขอบคุณมาก คุณเมล คุณมักมีอัญมณีล้ำค่า ซึ่งในกรณีนี้มันไม่ใช่อัญมณีเลยครับ อาเมนและเมื่อพูดถึงหิน มันเป็นอัญมณีอย่างแน่นอน ขอบคุณคุณเมล ขอบคุณคุณเจ และเราจะตั้งตารอตอนต่อไป ขอให้มีความสุขวันนี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่อง Zero International ของเรา และคลิกที่กระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อเราออกวิดีโอใหม่ หรือถ่ายทอดสด ผมอยากจะขอร้องให้คุณพิจารณาเป็นผู้อุปถัมภ์โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง เพื่อช่วยผลิตวิดีโอเหล่านี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเราทางอื่นอีกด้วย ขอขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจของผม